ใน TronAres ฉากที่ Ares เข้าไปใน The Grid แล้วพบกับ Kevin Flynn นั่นเป็น Kevin Flynn ตัวจริง หรือเป็นเพียงแค่สำเนาดิจิตอลกันแน่ โดยในตอนจบ TronLegacy Kevin Flynn ได้ประสานร่างกับคลู เพื่อช่วยให้แซมและควอร่าออกไปจาก The Grid ได้ ทำให้ร่างจริงของฟลินนั้นหลอมรวมเข้ากับคลูอย่างสมบูรณ์ แต่จิตสำนึกของฟลินอาจหลอมรวมเข้ากับระบบ The Grid เองก็เป็นได้ และใน TronAres สิ่งที่ตัวละคร Ares เจอ จึงไม่ใช่ Kevin Flynn ตัวจริง หากแต่เป็นสำเนาแห่งจิตสำนึก หรือ Digital Echo ของ Kevin Flynn ซึ่งมีทั้งความทรงจำ ความคิดและบุคลิกเหมือน Kevin Flynn ทุกอย่าง ราวกับว่า Kevin Flynn ได้กลายเป็นวิญญาณดิจิทัลที่สิงสถิตอยู่ใน The Grid ไปแล้ว งั้นคำถามคือ ถ้าจิตของ Kevin Flynn หลอมรวมเข้ากับคลูหรือกับ The Grid เขายังเป็น Kevin Flynn คนเดิมอยู่ไหม หรือเป็นเพียงโปรแกรมที่หลงคิดว่าตัวเองคือ Kevin Flynn กันแน่